สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง59นะครับ มื้อนี้พ่อเฮงกะสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมมาตามแนวทางโชคลาภต่อนะครับ หลังจากที่ช่วงบ่ายนะครับ ได้มีการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปนะครับ ปรากฏว่ารางวัลที่ 1 ออก 461252 นะครับ ส่วนเลขล่างก็ 22 นะครับ ก็มีทั้งผู้โชคดี ทั้งผู้บ่โชคดีนะครับ คันสัญจรก็สินี่แหละ มักสิเป็นเลขอย่างที่แผลงๆ จักหน่อย ออกไปแบบคนบ่คาดคิดนะครับ มื้อนี้นะครับ พ่อเฮงกะสิตามแนวทางต่อนะครับ โดยตามแนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับ ของอาจารย์ชมพู่ ของเพิ่นงวดวันที่ 1 นะครับ บ่เข้านะครับ ล่างให้มา 24 และ 23 ไม่เข้านะครับ 24 23 14 มามืด 44 บ่เข้านะครับ มันไปออก 22 นะครับ ไปออก 22 นี่ของอาจารย์ชมพู่นะครับ ล่างเพิ่นบ่เข้า บนก็บ่เข้านะครับ อันที่ใกล้เคียงกันเข้ามาก็คือ 23 กับ 24 นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาเลยนะครับ แนวทางโชคลาภในงวดวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 ให้มาแล้ว วันที่ 16 นี่ให้มาแล้วครับ เพิ่นให้ต่อเลย ไปต่อไม่รอแล้วนะครับ นี่เพิ่นให้มาแล้ว ให้น้อยโตลงนะครับ สำหรับเลขหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของเพิ่นให้มาสองโตนะครับ มาตามไปพร้อมๆ กันนะครับ มาตามไปพร้อมๆ กันเลย งวดนี้ 16 นะครับ 16 ธันวาคม ปากกาอยากหมึกอ่อน ไปต่อนะครับ งวดนี้บนนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่ง 2 หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยนี่เพิ่นให้มามีอยู่สองตัวนะครับเด้อ มี 0 กับ 1 นะครับ สองตัว เพิ่นตัดให้มาจั่งซี้นะครับเด้อ 12 02 แล้ว 92 นะครับ สามตัวมี 192 192 แล้วก็ 092 นะครับ เอา สำหรับล่าง ล่างวิ่ง 5 นะครับ วิ่ง 5 มี 54 นะครับ คือวนเวียนของเก่าอยู่นี่นะครับ แล้วก็ 55 นะครับ 57 แล้วก็ 56 งวดนี้อาจารย์ให้มาเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปแรกเป็นของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ คู่เน้นคือ 92 นะครับ ข้างบน เนี่ย สิตามนี้นะครับ อาจารย์ชมพู่ให้มานะครับ วันนี้วิ่งบนนี่คือ 2 นะครับ หลักร้อยมี 0 กับ 1 นะครับ แล้วก็ จับคู่ก็จะมี 12 02 มี 92 เพื่อนให้เน้น 92 นะครับเด้อ 3 ตัวมี 192 และ 092 นะครับ ส่วนล่างนะครับ เด่น 5 เด่น 5 นะครับ เด่น 5 จับคู่มี 54 55 57 56 เน้นที่ 57 เนี่ยอาจารย์เพื่อนให้มาแบบนี้นะครับ เห็นปะครับ นี่แนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 68 นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้ กันเบิ้ล 55 เป็นแนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ พี่น้องครับพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทาง ผู้มักเสี่ยงโชคลาภมักเสี่ยงดวงก็ เสี่ยงดวงได้นะครับ ผู้มักเอาไป เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ก็สามารถเอาไปได้นะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาว่าเขาสิใช้ไปในรูปแบบใดนะครับ เขาสิเอาเป็นแนวทาง หรือว่าเขาสิ เอาไป พิจารณาเป็นโชคลาภมันสิก็ได้นะครับ ตัวเลขที่เพิ่นคำนวณออกมาแล้วนี่ ก็สิเป็น ตัวเลขที่เป็นมงคลนะครับเป็นตัวเลขดีเพิ่นว่า สิประมาณนั้นนะครับ พี่น้องแคปเอาไว้นะครับเด้อ แคปเอาไว้ เป็นแนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 68 นะครับ บนเด่น 2 วิ่ง 2 นะครับ หลักร้อยมี 0 กับ 1 จับคู่มี 12 02 92 เน้นที่ 92 3 ตัวมี 2 หางนะครับ มี 192 และก็ 092 ส่วนล่างนะครับให้วิ่ง 5 เด่น 5 นะครับ มี 54 55 57 56 เน้นที่ 55 และก็ 57 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ เก็บสถิติเพิ่นไว้ สะสมไว้เบิ่งเป็นสถิติได้นะครับ เอา ขอให้โชคดีโชคหมาน ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับผม ให้อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงครับ เดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ชมพู่อีกเทื่อหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ